รถปั่นมาฮอดลานแล้วพี่น้อง กว่าสิได้ปั่นถ่าแต่เมื่อวาน มื้อนี้ก็จนสิบสองโมงเขาเจ้าเฮาก็แล้ว แต่ละลานเขาเจ้าไปตามคิวเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ ครึ้มพี่น้อง ครึ้มทั้งครึ้มทั้งลมเนาะ สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง กำลังสิลงมือปั่นข้าวตอนนี้รถมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากองข้าว หน้าเครื่องทุ่งสิได้จักสอบพี่น้อง รอบก่อนเขาปั่นไปแล้วได้สิบเอ็ดสอบ มาปั่นอีกรอบนี้ รอเบิ่งนำกันรอลุ้นนำกันเนาะทุกคน รถปั่นทีมนี่ก็ ลูกมือเขาเจ้าก็บ่หลายแน่พี่น้องสิได้ซอยเขาเนาะ แต่เขาเจ้าสิพองใส่ถัง เดี๋ยวรอเบิ่งทุกคน เขาเจ้าแกงเครื่องแล้ว ทีมนี้มีสี่คนเด้ ติดเครื่องแล้วพี่น้อง พี่มอนพี่น้อง พอใจไปมัดเข่า แล้วเขาเอามาลา ตะกี้ก็ว่าสิลงไปค้นเข่าซอยเขาพุ่นแหละพี่น้องปั้นเข่าแล้วพุ่นแหละ พอดีเขาเจ้ามาปั้นเข่า เอาก็สิได้ปั้นเข่าของเจ้าของก่อน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันทุกคน ปั้นเอาเพื่อนเขาไปเก็บไว้เลยพี่น้อง ลมเด้มือนี่ เริ่มแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันทุกคนรอบนี้จะได้จักสอบ เจ้าของใส่ถังเลย อัดเลยพี่น้อง สอบหนึ่งเขาเจ้าใส่อยู่สามถังพี่น้อง เขาเจ้าสิฟ้องใส่ทางพี่น้อง เม็ดข้าวสิโตนออกมาแบบนี้เลย รุ่นนี้จะเป็นเครื่องรถไถพี่น้อง มาลุ้นกันว่ารอบนี้สิได้จักสอบพี่น้อง เริ่มบางไปแน่แล้ว พากันวางกองเข่าไก่โพด ก็เลยได้เก็บน้ำเขาเจ้า อีกอย่างกับลูกทีมเขาเจ้าบ่หลายแน่พี่น้องเขาเจ้ามาสี่คนหนึ่ง บ่คือรถที่เขาเจ้ามาปั่นของครูแพทย์นะ ของครูแพทย์เขาเจ้าหลายอันนั้นนะบ่ได้สนน้ำเขาเจ้าเลยเขาเจ้าเฮ็ดเอง อันนี้ได้ซอยเนาะ นี่เราได้ผู้ช่วยมาหนึ่งคน ซีมอนกับสาวันพี่น้อง ของเพิ่นกับสิปั้นเด้ พอดีแล้วแล้วจากของบ่าวแป๊บก็ไปปั้นของเพิ่น ก็สิไปซอยกันเพิ่นอีกพี่น้อง ซอยกันไปซอยกันมาอยู่นี่แหละ กำลังลงมือ ปั้นเข่านี้พ้นพี่น้อง พายุกับเข่า ทวิตและกวิต เพื่อนกับเก็บเข่านี้พี่น้อง เป็นไงซิมอน นักอยู่ เข่าไม่ไหม้พี่น้อง นี่เนาะแห้งแน่บ่แห้งแน่ทุกคนเลยยามัน เดี๋ยวแล้วค่อยพึ่งค่อยตากเอาแต่ว่าเข่านะมันก็แห้งอยู่แต่มันบ่แห้งแต่เฟืองมัน เฟืองมันจะบ่บันได บรรยากาศลมๆแดดๆพี่น้อง แดดกระบ่แห้ง เขาเจ้าก็บ่ได้เร่งเครื่องแห้งเด้เร่งเครื่องธรรมดา ปั่นไปเรื่อยๆเฮ็ดซ่าๆเฮ็ด เฮ็ดบ่เร่งรีบนะพี่น้องใจเย็นๆก็ถือว่าโอเคอยู่เอากับบ่ได้พาวน้ำเขา ซีมอนน่ะหมวกกับบ่ใส่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าเชียจักสอบรอบนี้พี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง ลมแห้งแห้งทุกคนเลย พระเจ้าก็ถือว่าไว้อยู่เนาะ ปึ๊บปับปึ๊บปับ เบิดแจ้งพี่น้อง ได้แต่ขี่ลาน เดี๋ยวสิสรุปผลให้ฟัง หลังจากปิดเครื่องพี่น้อง พอสาวันก็มาซอย แล้วนี่ก็สิได้ไปเขาของเพิ่นต่อ เดี๋ยวเขาก็สิไปพุ่นพี่น้อง ก็ถือว่าเร็วอยู่ นี่แหละเดี๋ยวสินับให้เบิ่งพี่น้องบ่นะ ปั่นเบิดก่อนเนาะ สรุปกันว่าได้จักสอบ ปั่นรอบที่สอง มันลมแห้งมันอู้พี่น้อง ก็ พอดีแล้วนี่ก็สิเอาไปขึ้นเหล้าเลยพี่น้อง นี่แหละ ใกล้กับเหล้าเขาอยู่ค้นง่ายเนาะ เบิดแล้วทุกคนเหลือแต่ขี้ลานบัด เข่าประมาณสิบรถนี่แหละพี่น้องคันหอด แก่ค้นเมื่อวานนี่ก็ เข่าหารถ จบไปอีกรอบหนึ่งทุกคน เหลืออีกรอบหนึ่งเครื่องหนึ่งบาทนี่ เหลือเข่างาน มาฮอดกันตอนนี้ก็ถือว่า มีแห้งไปอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลย บาดนี้ก็เหลือแต่ เขาบสุกกสิบ่ได้พะวงหลาย ตะกี้คืดน้ำแต่ว่าย่านพ้นห้ำเนาะ บาดนี้ก็วิทย์แล้ว เรียบร้อยพี่น้อง โอ้มีแหงหูขนาดเลย นับนับบาดนี้ ขี้ลาดสอบหนึ่งบ่ สามสิบสี่สอบพี่น้อง เรียงไว้สี่แถว รอบที่สอง ของการปั้นเข่า สามสิบสี่สอบรอบที่สองพี่น้อง รอบก่อนได้สิบเอ็ด จบไปแล้ว เข่าเครื่องท่งพี่น้อง เครื่องท่งเลยนี่
เครื่องของเฮ้
ไก่ คอนแล้วไก่เครื่องลงไปเลย
ก็ได้แล้วตอนนั้นมันก็ได้สี่สิบห้าอะไรที่เรือมันก็ได้อยู่ประมาณเท่ากว่าสอง
หน้าแถวเดียวเฮ้ย หน้าเครื่องเครื่องเครื่องเลยได้ไก่เครื่องเลย เหลือหน้าสิบก็ให้มั้งกระโนด มันหนักให้น้อยเนาะบ่ได้ใหญ่คืออยู่เทิง ก็จบไปแล้วทุกคน เขาก็ได้เขาสี่สิบกว่าสอบพี่น้อง แล้วอีกรอบนึงกูละ ถ้ารุ่นกันไปว่าสิ ได้จักสอบเนาะ รอบนี้จบไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเอาบ่นี่นะ ยังบ่ทันเอาเลยนี่พี่น้อง เขาเจ้าสิถามเอาเทื่อเดียว ไปปูไปลุยของสาวันต่อพี่น้องบัดนี้ ยังสรุปบ่ได้ว่า ว่ามานถึงบ่มานพี่น้องเพราะว่าเขายังบ่ทันเบิดเนาะ รอบนี้ก็ ผ่านไปสองรอบ รอบแรกกับปั้นนี้พ้นรอบนี้กับปั้นนี้พ้นพี่น้องเอ้ย กูละรอรุ่นอีกรอบสุดท้ายเนาะทุกคน อะไรพี่น้องจากคลิปนี้ก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เนาะโปรดติดตามกันตอนต่อไปไปแล้วพี่น้องสบายดี